ครับ
อ๋อคนของกันอยู่เหรอครับมาครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
อ่าดีเลยคุณชายอ่ะ รับไปเลยฮะ
อ่าอ๋อ ขอบคุณ
นี่ด้วยครับ
อ่ะสองอันเลยฮะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบมานะครับ
สบายแล้วพี่หมีสบายแล้ว
คุณชายเร็วๆครับคุณชาย
มาแล้วครับพี่หมึกพี่หมีครับ
นี่นี่ฮะ
ครับ เอ้ย
อ่า สบายเว้ย
มาแล้วครับ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับ
คุณชายครับ ออร์แกนิกครับ
easy เกษตรนี่มัน easy จริงๆ
เฮ้ยชอบดูรายการนี้
ผักขมมากเลย อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อยฮะ
เออแล้วมดอยู่ไหมครับ
อ๋อวันนี้ยายมดมันไม่อยู่ออกไปข้างนอกแล้วแต่ยังไงวันนี้ก็ขอบใจมากนะคุณชาย
อ่าแล้วครับอ่ะ
ไป
ไปไหนอะฮะ สรุปมดไม่อยู่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะที่ออกมาพบฉันอะ
คุณวิมีธุระอะไรจะคุยกับมดเหรอคะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนอย่างฉัน จะแพ้ผู้หญิงโง่เง่า ลูกแม่ค้าอย่างเธออะ โทษที มันเคยปากอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าเธอแบบนั้นหรอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่ถือ
ฉันรักคุณชายมาตลอด จนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังรักเขาอยู่ ฉันเคยคิดว่า ตัวเองเนี่ยไม่ดีพอสำหรับเขา ฉันถึงได้ พยายามตะเกียกตะกาย ทำทุกอย่าง ให้ตัวเองดีพอ แต่ท้ายที่สุด ฉันทำเพื่อเขา จนลืมนึกถึงตัวเอง แต่ดูเธอสิ เธอไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย แค่เขารักเธอ ทุกอย่างมันก็จบ ฉันแพ้เธอ กุมาริกา เธอไม่ได้โง่หรอกนะ ฉันเองต่างหากที่โง่
คุณก็ไม่ได้โง่เหมือนกันค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้แพ้ฉันด้วย แต่คุณแพ้ตัวเองต่างหาก
ขอบใจนะ ที่ พยายามรักษาความรู้สึกฉันนะ
ฉันดีใจนะคะ ที่วันนี้ได้คุยกับคุณนะ คุณวางใจได้เลย ฉันจะดูแลคุณชายก้าวให้ดีที่สุด คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.